นี่ข้าวผัดใบโหระพาฝีมือแม่นะฮะ <laughs> ลูกค้าเข้าไอ้เหี้ย พอจะกินข้าวหรือจะทำอะไรในร้านลูกค้าแต่เข้าทุกทีนะฮะ <laughs> เข้าเยอะด้วยเหี้ยหลังจากที่กู ถ่ายตอนที่กูกำลังจะกินในข้าวบัดใบโหระพานะจู่ๆเข้ากันมา3โต๊ะแล้วก็มีออเดอร์จากแอปมาอีก2ออเดอร์นะฮะกว่ากูจะได้กินนี่ประมาณหลายนาทีนะไอ้เหี้ยกูหิวแล้วตอนนั้น <laughs> มันอย่างนี้ทุกทีนะฮะแต่ก็ดีแหละ แต่มันก็น่าอารมณ์เสียนิดหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรลูกค้าเยอะเป็นเรื่องดีนะฮะถึงแม้ว่ามันจะต้อง delay การกินข้าวกูไปนะฮะสวัสดีฮะวันนี้วัน ศุกร์ที่5ตุลาคมนะฮะไม่ใช่ฮะ5กรกฎาคมนะฮะตุลาอีกแล้วนะฮะไอ้เหี้ย ยังตัดต่อวีล็อกของตุลาอยู่เลยฮะแม่งเลยติดหูมาแต่นั่นแหละ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนอกจาก การทำงานที่ร้านนะฮะก็แหละก็กินข้าวผัดใบโหระพาที่แม่ทำไปว่ามันเป็นเมนูที่แม่เขาเพิ่มมาต้องนานแล้วแต่ผมไม่เคยกินไงแล้ววันนี้ลูกค้าเขาสั่งมันมีลูกค้ามาสั่งข้าวผัดใบโหระพาผมเลยสงสัยว่ามันจะรสชาติเป็นไงนะก็เลยเอามาลองดูก็อร่อยอร่อยดีนะฮะอาหารของแม่อร่อยตลอดอยู่แล้วนะฮะทั้งแม่ทั้งยายทำอาหารอร่อยหมดเลยนะฮะน่าจะอยู่ในกรรมพันธุ์นะแต่กูทำไม่เป็นนะฮะ <laughs> ไม่ได้มากรรมพันธุ์ไม่ได้ติดมาถึงกูนะฮะนั่นแหละฮะ นี่กูกำลังจะนอนแล้ววันนี้ตัดต่อวิดีโอ Penny Big Breakaway อีกแล้วไอ้วิดีโอของไอ้การ่าไนท์นะ <laughs> แม่งตัดต่อแม่งใช้เวลาตัดต่อนานนิดนึงนะว่ากูเอาคลิปของหลายๆอันมาใส่ด้วยตอนหลังเพราะว่ากูแบบพลาดของที่กูเก็บไว้ในตัวก่อนๆแล้วกูมาใส่อย่างนี้หมดเลยก็แบบต้องตัดต่อแล้วแบบต้องพากเสียงลงไปแบบนี้ด้วยมันก็เลยใช้เวลานานนิดนึงนะฮะนี่ก็ดึกแล้วนะต้องจะ render เสร็จเพื่อจะอัพโหลดเสร็จอะไรมาเนี่ยตั้งเวลาอัพโหลดไปเรียบร้อยแล้วแต่นั่นแหละนี่เดี๋ยว กูจะไปนอนแล้วอ้อ มีเรื่องแปลกๆมาเล่าให้ฟังฮะนี่ ตอนนี้มีชุดนอนแขวนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะอาจจะสงสัยว่าผมแขวนมาทำไมนะฮะเมื่อเช้าผมตื่นมา ผมไปเช็คตรง เนี่ยตรงที่ผมวางตรงที่ผมกองไอ้กล่องที่ผมกองพวกเสื้อผ้าอะไรไว้ในปกติ พอกูมาจับเสื้อกางเกงพวกนี้ทุกตัวเนี่ย เปียกซกเลยเปียกซกเลยกูไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรมันเปียกซกเลยไม่รู้เปียกได้ยังไงนะฮะ กู นี่คือพวกชุดที่กูเพิ่งจะ ไปซักเมื่อวันก่อนนะกูเก็บมาเมื่อวานนะฮะแล้วกูเอามาใส่ตัวนี้ตอนที่กูเก็บมามันแห้งหมดแล้วกูเอาไปใส่ในตะกร้าตอนนั้นมันก็ยังแห้งอยู่นะฮะเมื่อเช้ากูตื่นมาทำไมมันเปียกฮะกูไม่เข้าใจว่าทำไมมันเปียกฮะนี่มันก็นั่นมันก็ตรงนั้นมันก็เป็น พัด หลังคาที่เป็นหลังคานะฮะกูไม่รู้ทำไมมันเปียกฮะมึงมาได้ไงผมรู้แหละว่าเมื่อวานฝนตกหนักนะฮะแต่มึงเข้ามาได้ไงฮะตรงนั้นไม่ได้ใกล้หน้าต่างไม่ได้อะไรเลยนะฮะหน้าต่างกูไม่ได้เปิด มันเปียกได้ยังไงผมยังสงสัยอยู่เลยนะผม เนี่ยผม มาทั้งวันผมก็ยังคิดเรื่องนี้อยู่มึงเปียกได้ยังไงกูไม่เข้าใจ ก็จับนี่มันยังชื้นๆอยู่เลยนะไอ้เหี้ยแบบ what happened คืออะไรฮะ <laughs> วิญญาณแห่งน้ำมาเข้าสิงเสื้อพวกนี้หรือไงฮะเมื่อคืนมันมี <laughs> เมื่อคืนฝนตกหนักมากซะจนแบบอะไรอะ มี <laughs> จิตวิญญาณของน้ำซึมซากซึมเข้าไปในห้องเมื่อว่าหรือว่าเมื่อวานกูเดินอะไรอะกูเดินออกไปข้างนอกตอนช่วงฝนตกหนักแล้วแม่งมี <laughs> มีพวกสิ่งผู้วิเศษที่ บังคับวิญญาณผู้วิเศษที่บังคับน้ำได้ตามกูมาด้วยหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ไม่น่าจะใช่แต่กูก็ยังไม่เข้าใจว่ามันเปียกได้ไงนะคือกูยังงงอยู่เลยแหละเนี่ยแต่มันก็พอแห้งอยู่นะแต่ว่ามันยังชื้นอยู่เนี่ยอันนี้ยังชื้นอยู่เลยกูเอาแขวนมาอย่างงี้ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะฮะตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะฮะแล้วนี่ตี 2กว่าแล้วนะฮะไอ้เหี้ยเมื่อเช้านี่ผมหมายถึง6 โมงเช้านะฮะเพราะว่าผมตื่นขึ้นมาตอน6 โมงเช้าเพราะว่ากูจะลงไปทำหม้อข้างล่างนะฮะ กูตื่นมาตอน6 โมงเช้าเมื่อวานวันนี้ ก็นั่นแหละแล้วมันยังชื้นอยู่เลยมันเปียกมากอะกูไม่เข้าใจว่ามันมาได้ยังไงนะฮะ ช่างมันก็เป็นปริศนาที่กูจะไม่ น่าจะไม่มีวันรู้คำตอบนะฮะ <laughs> ความเปียกของเสื้อที่ไม่เข้าใจหวังว่าพรุ่งนี้จะแห้งเปิดแอร์ไว้นอนเดี๋ยวเขาแห้งนะฮะกูยังไม่ได้เปิดแอร์เลยเปิดแอร์ก่อนเปิดแอร์ก่อนเปิดแอร์ก่อน25 องศาเกิด เย่ ไอสัตว์กูปารีโมทลงพื้นทำไมกูจะปาลงเตียงไม่โอ้ยหลุดหมดเลย ไม่ <laughs> เป็นไรเดี๋ยวค่อยเก็บ <laughs> พอเลยเดี๋ยวกูไปอาบน้ำนอนแล้วนี่ก็ดึกเลย ง่วงชิบหายเลย พากเสียงเยอะมันก็คอแห้งด้วยนะฮะแล้วกูเพิ่งจะไปทำงานทั้งวันด้วยทำนี่รวมกันกูเหนื่อยชิบหายเลยฮะ ได้เวลาที่กูจะนอนหลับพักผ่อน It's sleep time time to nap โอยาซึมินาไซ ใช่ไหมภาษาญี่ปุ่นคือฉะนั้นใช่ไหม ใช่ใช่นั่นแหละไปนอนแล้วถ้าไม่เจอไปอาบน้ำนอนอาบน้ำก่อนนะอาบน้ำไม่อาบน้ำไม่ได้เดี๋ยว ตัวเหนียวนะฮะเดี๋ยวแบคทีเรียขึ้นเตียงนะอาบน้ำนอนแล้วถ้าไม่เจอพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ